คืนลอยกระทง เมื่อกระทงสามใบตัดกันตรงท่าน้ำวัด ตลาดแลกเปลี่ยนความฝันก็เปิดขึ้นใต้ต้นโพธิ์ ยายแรมผู้เฝ้าตลาดคาบหมาก ตาชั่งของแกทำจากเกล็ดพญานาค ผู้คนหอบหมอนกลิ่นดอกพุด เอาฝันมาวางบนผ้าเช็ดหน้าสีคราม แลกเปลี่ยนอย่างเงียบงัน พลอยถือตุ๊กตานางรำมา ถ้าอยากแลกฝันร้ายเรื่องน้ำหลากที่พัดบ้านหาย ยายแรมยิ้มบางๆ ชี้ไปยังฝันหนึ่ง เป็นเสียงกล่อมเด็ก นกขมิ้นเหลืองอ่อนของยายคำที่กำลังลืมโลก แลกได้หากวางคำขอแท้จริง ทิ้งไว้หนึ่งอย่าง พลอยลังเลก่อนวางตุ๊กตานางรำ สัญญาใจว่าจะขึ้นเวทีโขน ลงบนตาชั่ง แล้วรับฝันนั้นมา คืนนั้นเธอหลับเห็นจันทร์ลอยเหนือแม่โขง แผ่นน้ำมีพญานาคคดว่ายแผ่วๆ เสียงกล่อมลอยวนกลับเข้าบ้าน เธอฮัมให้ยายคำฟัง ดวงตาที่ขุ่นกลับใสชั่วครู่ ยายยิ้มแล้วเรียกชื่อหลานถูกอีกครั้ง รุ่งเช้า พลอยยืนหน้ากระจก ท่ารำที่ซ้อมมาทั้งชีวิตกลับจืด เหมือนเสียงปี่พาทย์อยู่ไกลเกินเอื้อม เธอวิ่งไปท่าน้ำ แต่ตลาดฝันหายไป เหลือเพียงด้ายแดงผูกรากโพธิ์กับกลิ่นหมากบนลม เสียงกระซิบเหมือนยายแรมบอกว่า ฝันไม่ใช่ของสะสม แต่เป็นของแบ่ง พลอยจึงเริ่มสอนเด็กท้ายซอยรำวงและเพลงกล่อมใต้แสงเทียน ศาลพระภูมิหัวมุมเหมือนยิ้มรับ แมวขาวมณีจากวัดแวะมานอนฝันหมอนฝัน เด็กๆ พากันทำกระทงใบเล็กมาวาง ขอบคุณที่ได้ฝันดีสักคืน ไม่นาน ท่ารำที่เธอสอนงอกเงยเป็นฝันใหม่ ไม่สูงส่งเท่าเวทีใหญ่ แต่เต็มไปด้วยหัวใจ พญานาคในฝันคืนแรกยิ้มให้จากสายน้ำ เหมือนบอกว่าแลกถูกแล้ว ถ้าฝันแลกเปลี่ยนกันได้ เราอาจไม่ได้เสียหรือได้ทั้งหมด แค่ยอมปล่อยสิ่งหนึ่งเพื่อให้สิ่งหนึ่งเกิดจริง ถ้าชอบคลิปเล่าเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ